จากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะ ด้วยค่ะ สวัสดีน้องส้มจากแม่ไพวันค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักทุกคลิปเลยขอบคุณพี่วารุณีนะคะ ดีใจที่ชอบนะคะ คุณ เป็นไปไหนแล้วไม่รู้ สวัสดีพี่วิเลวันจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะ สวัสดีครอบครัวราชินจากป้าโมค่ะ สวัสดีพี่นุ้ยค่ะ สวัสดีพี่นุ้ยปิยพรนะคะ สวัสดีค่ะคุณโสภาจากแม่พัชรินค่ะ สวัสดีคุณมะนีอะไรเนาะ เม้นไปเลย สวัสดีคุณใจด้วยนะคะ จากแม่ไพวันค่ะ สวัสดีครับผมคุณโสภาจากคุณจ่าไหวนะคะ ตาด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะทำไมส้มเห็น ยินดีต้อนรับพี่แววตาด้วยค่ะ วันนี้สมุทรสาครครึ้มสวัสดีพี่จันยาจากพี่โสภาค่ะ สวัสดียายลินจากพี่จันยานะคะ สวัสดีค่ะน้องหมูหมูจากแม่พัชรินค่ะ สวัสดีเพื่อนหมูจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนหมูจากพี่กบนะคะ สวัสดีทั้ง 16 ล้านดวงตาเลยนะคะ วันนี้สวยมากเลยค่ะ ตาสวยนะคะ สวัสดีพี่วิไลวันจากป้าโมค่ะ สวัสดีกันหน้าฟีดเลยพี่วารุณีนะคะ มาเจอกันในไลฟ์ขอบคุณมากเลยนะคะคุณพี่โสภาสวัสดีพี่วารุณีด้วยค่ะ ส่งกำลัง คุณครูใจใจก็ผ่านแล้วค่ะพี่โสภาจับไม้จับมือกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงรอเพื่อนๆสักครู่นะคะ วันนี้ส้มเพิ่งเปิดร้านโอเคโอ้ขออภัยค่ะถ้ากล้อง สวัสดีครับคุณโสภาจากน้องภูมินค่ะจับไม้จับมือกันได้เลยค่ะ วันนี้ใครหมานใครโชคดีก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ ค่ะ สวัสดีน้องปูอัมภัยจากพี่แววตานะคะ ถ้าแสงมืดนิดนึงต้องขออภัยนะคะ พอดีว่าวันนี้ไฟ power bank แบตหมดนะคะ สวัสดีป้าโมจากพี่กบนะคะ สวัสดีคุณเวทินจากเยแตนค่ะ สวัสดีเวทินจากพี่จันยาค่ะ สวัสดีน้องเวทินจากพี่แววตาค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามตุ๊กตายังไม่ได้ถอนอีกเหรอคะ ใช่ใช่ได้ถอนไหม จากพี่กบนะคะ สวัสดีคุณการ์ตูนจากป้าโมค่ะ สวัสดียายลินค่ะ จากพี่นุ้ยปิยพรนะคะ สวัสดีคุณเพนรัตน์นะคะ จากพี่วิไลวันค่ะ สวัสดีพี่ลินจากป้าโมนะคะ สวัสดีค่ะป้าโมจากแม่พัชรินค่ะ สวัสดีป้าโมค่ะ จากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะไปเลยค่ะ ต้มแซ่บหมูอ่ะกับหมูทอดเนาะอุ้ยข้าวสวยร้อนๆอร่อยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าจะไม่ได้ไลฟ์นะคะ แต่โดยปกติส่วนใหญ่ก็จะไลฟ์ทุกวันค่ะ 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่มครึ่งค่ะ ยืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงวันนี้อาจจะดูมืดๆ สวัสดีรอบห้องนะจ๊ะจากน้องอัมภัยค่ะจากไม้จับมือทักทายมีคุณโสภานะคะ กับคุณจ่าไหวค่ะ แล้วก็คุณพี่วารุณีภาษาอีสานบอกว่าอะไรมิจิลี <laughs> เงียบปิดค่ะ ไม่เฉียวไม่เฉียดเลย สวัสดีคุณโสภาจากแม่ไพวันนะคะ ขออนุญาตเรียกพี่โสภานะคะ พี่โสภาค่ะ สวัสดีมาดามแตนจากป้าโมค่ะสวัสดีครอบครัวราชินนะคะจากพี่แววตาค่ะสวัสดี ทุกคนไปบ้านครูใจได้เลยนะคะเดี๋ยวส้มปล่อยไหลแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราตามไปเจอกันที่บ้านครูใจนะคะสวัสดีหวานจากน้องภูมินจ้าสวัสดีค่ะพี่ลินจากพี่กบนะคะมีคุณโสภาด้วยนะคะมีคุณจ่าไหวไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะพี่นุ้ยจากน้องภูมินค่ะสวัสดีหมดเลยนะคะเนี่ย แบบนิ้วไม่เรียวเลยค่ะแบบเป็นข้อแตกด้วยนะแบบเวลาใส่แหวนแล้วลำบากมากเลยเพราะว่าข้อแตก ว้า จากพี่กบนะคะสวัสดีคุณการ์ตูนจากป้าโม่ค่ะสวัสดียายลินค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรนะคะสวัสดีคุณเพนรัตน์นะคะจากพี่วิไลวันค่ะขึ้นค่ะ เป็นไปไหนแล้วไม่รู้ สวัสดีพี่วิไลวันจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะสวัสดีครอบครัวราชินจากป้าโมค่ะสวัสดีขอบคุณคุณพี่โสภานะคะที่แวะมาส่งกำลังใจเราเจอกันหน้าฟีดบ่อยอยู่นะคะวันนี้เราได้เจอกันในไลน์ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะมาทักทายส้มไม่เห็นโปรไฟล์ถ้าอ่านคอมเมนต์ข้ามคุณแม่ไปต้องขออภัยด้วยค่ะส้มไม่เห็นโปรไฟล์คุณแม่จริงๆสวัสดีครับยายนีนะคะจากน้องภูมินครับสวัสดีคุณการ์ตูนสวัสดีพี่จันยานะคะขออภัยไม่ได้เข้าบ้านพี่จันยาเพราะว่ารีบถ่ายคลิปแสงจะหมด สวัสดีค่ะน้องแววตาจากแม่พัชรินค่ะสวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ มีจ่าไหวค่ะมีคุณพี่โสภาค่ะแล้วก็มีคุณพี่วารุณีมีคุณครูใจใจนะคะมีคุณแม่ไพวันค่ะ ไรวันจากคุณการ์ตูนค่ะ สวัสดีค่ะน้องภูมินจากพี่กบภูสนิสานะคะสวัสดีค่ะพี่กบจากน้องภูมินจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะพบกับส้มสาวโรงงานปลูกผักเช่นเคยในเวลา 1 ทุ่มตรงนะคะวันนี้ สวัสดีเพื่อนแต่นนะคะจากพี่แววตาค่ะสวัสดีน้องปูจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะสวัสดีค่ะยายแตนจากน้องปูอัมภัยค่ะสวัสดีค่ะมาดามแตนทุมีจ่าไหวค่ะมีคุณพี่โสภาค่ะแล้วก็มีคุณพี่วารุณีมีคุณครูใจใจนะคะมีคุณแม่ไพวันค่ะ จากป้าโมพาขวัญสวัสดีป้าโมด้วยค่ะสวัสดีเพื่อนหมูจากพี่แววตานะคะสวัสดีคุณโสภาจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะสวัสดี พี่หมูน้องส้มสวัสดีสวัสดีแม่พัชรินด้วยค่ะหมุนนานๆอ๋อ สวัสดีค่ะน้องส้มสวัสดีแม่ตกขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ตุ๊กตามากเลยนะคะสวัสดียายแตนจากมาดามสุพรรณีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจครับใช่พี่ต้นต้องพักผ่อนเยอะๆสวัสดีค่ะพี่ต้นจากน้องภูมินค่ะสวัสดีค่ะน้องหวานคนสวยจากพี่กบนะคะ พี่ต้นเป็นยังไงบ้างโอเคไหมสวัสดีพี่ต้นด้วยนะคะวันนี้พี่ต้นมีอาการไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ รับประดุกจับมือกันได้เลยค่ะจะมาจับมือเราก็เอาสายเดียวกันเนาะสาย creator เหมือนกันนะคะ มีพี่วารุณีด้วยนะคะขอบคุณพี่วารุณีที่มาจับมือกันได้เลยค่ะจะมาจับมือเราก็เอาสายเดียวกันเนาะสาย creator เหมือนกันนะคะ มีพี่วารุณีด้วยนะคะขอบคุณพี่วารุณีที่พี่โสภาค่ะสวัสดีค่ะมาดามนีจากพี่กบนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนนีจากพี่วิไลวันลินด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่ไพวันนะคะจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีค่ะน้องส้มจากพี่วิไลวันนะคะสวัสดีพี่วิไลวันค่ะ พี่วิไลวันค่ะสวัสดีน้องปูอัมภัยจากพี่แววตานะคะ ถ้าแสงมืดนิดนึงต้องขออภัยนะคะพอดีว่าวันนี้ไฟ power bank แบตหมดนะคะ สวัสดีพี่รัตค่ะจากมาดามแสงอาทิตย์นะคะสวัสดีน้องต้นจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะ ทุกคนไปบ้านครูใจเลยค่ะทุกคนมีจ่าไหวค่ะมีคุณพี่โสภาค่ะแล้วก็มีคุณพี่วารุณีมีคุณครูใจใจนะคะมีคุณแม่ไพวันค่ะ ร้านดวงจากพี่โชติดาค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่เพนรัตน์จากแม่พัชรินค่ะส้มไม่เห็นโปรไฟล์แม่เพนรัตน์ พี่มารับลูกไม่ขึ้นนะคะพี่นุ้ยไม่ขึ้นนะคะครูใจพี่นุ้ยไม่ขึ้นนะคะอ๋อมีใครหมานบ้างยกมือขึ้นค่ะ มีขนมด้วยนะวันนี้ เด็กน้อยเอาขนมมากินในห้องส้มแล้วก็ พี่ไรวันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไพวันจากพี่โชติดาค่ะสวัสดีพี่ตุ๊กตาจากน้องอัมภัยนะคะสวัสดีน้องกบจากพี่วิไลวันค่ะมาวันนี้จะเป็นมืดๆนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้ไม่มีไฟ power bank ลืมไว้นะคะ อ่านแทบไม่ทันเลยค่ะแววตาแววตาแววตา พี่วิไลวันเรียกพี่แววตานะคะสวัสดีค่ะพี่วิไลวันจากภูมินค่ะ ไปค่ะสวัสดีน้องปูอัมภัยจากพี่แววตานะคะ ถ้าแสงมืดนิดนึงต้องขออภัยนะคะพอดีว่าวันนี้ไฟ power bank แบตหมดนะคะขึ้นแต่ไออยู่กินบะหมี่จ้าโอเคค่ะพี่ต้น สวัสดีครับผมจากเพื่อนยาค่ะพี่ต้นมีอาการไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่วันนี้ แตกหมดเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม แบบนิ้วไม่เรียวเลยค่ะแบบเป็นข้อแตกด้วยนะแบบเวลาใส่แหวนแล้วลำบากมากเลยเพราะว่าข้อแตก ว้า หน้าโรงงานส้มเขามีขายแต่ข้าวเจ้าอ่ะเป็นข้าวสวยอย่างเดียวค่ะไม่มีข้าวเหนียวคือเราก็ต้องไปแวะตามร้านส้มตำอะไรอย่างเงี้ยพี่โสภาค่ะ สวัสดีมาดามแตนจากป้าโมค่ะสวัสดีครอบครัวราชินนะคะจากพี่แววตาค่ะสวัสดีขึ้นไลฟ์เวลาเดิมเวลาปกติเปิดบ้านเหมือนเดิมเจอทักทายเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะถ้าเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมานะคะก็แวะมาทักทายกันได้เลยเราไว้เจอกัน พรุ่งนี้นะคะเวลา 1 ทุ่มตรงไปบ้านครูใจเด้อโอเคทุกคนไปบ้านครูใจเลยค่ะเดี๋ยวยังไงส้มขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วมาทักทายจ้าทักทายพี่วารุณีค่ะ เอากำลังทานคุณพี่โสภาได้อะไรทานคะสวัสดีพี่วารุณีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับไม่ค่อย ขอบคุณฝ่ายสนับสนุนนะคะ ขอบคุณพี่เวทินนะคะ สวัสดีค่ะยายรินจากพี่เวทินค่ะ ขอขึ้นแทนน้องนุ้ยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะแม่ไพวันจากพี่โสภาค่ะ สวัสดีพี่โสภาด้วยนะคะ จากแม่ไพวันค่ะ ขออนุญาตก่อนนะครับ แม่พัชรินค่ะ สวัสดีพี่ลินจากมาดามแสงอาทิตย์นะคะ ตั้งกลางวันเลยไม่นอน